magnacetus สิ่งมีชีวิต tier 5 ตัวที่ 47 แห่งโลกโซนาเลีย เป็นสัตว์ประเภทกินเนื้ออาศัยเฉพาะในน้ำ ถูกอัปเดตเข้ามาในเกมวันที่ 8 ธันวาคมปี 2023 หากน้องวาฬเกยตื้นของเรามีอายุได้ถึง 200 ปี เขาจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ 9,000 น้ำหนักอยู่ที่ 37,500 ปอนด์ และจะมี stamina อยู่ที่ 63.75 หน่วย ความเร็วในการว่ายน้ำอยู่ที่ 70 ความเร็วในการบึดจำบึดอยู่ที่ 100 มีอัตราการกัด 1 ครั้งต่อ 1.2 วินาที สร้างความเสียหายพื้นฐานอยู่ที่ 510 หน่วย skill ติดตัว ต้านสถานะกระดูกหัก 75%ต้านสถานะเลือดออก 50%การกัดในแต่ละครั้งของน้องเกยตื้นจะสร้างสถานะกระดูกหัก 2.5 stack Strength in Number เป็น skill ติดตัวที่จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดและ stamina ตามจำนวนคนที่มี skill ติดตัวนี้อยู่ในปาร์ตี้ skill แบบกดใช้งาน Grab ไว้ใช้ฆ่าผู้เล่นที่มีน้ำหนักน้อยกว่า Ambush หากกดใช้งานน้องเกยตื้นจะบึดจำบึดไวขึ้น Dart ที่ถ้าหากกดใช้จะเป็นการพุ่งตัว สามารถใช้ร่วมกับ Grab ได้ ผมไไfle ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใน map Creatures of Sonaria ให้ครบ 10 วัน จะมีเงื่อนไขและข้อห้ามอะไรกันบ้าง ไปฟังกันครับ โดยในการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้ เราจะมีแค่เงื่อนไขเดียวเลย นั่นก็คือกำจัดสิ่งมีชีวิตให้ครบ 30 ตัว เป็นเงื่อนไขที่จะต้องทำให้ได้ก่อนครบ 10 วัน ข้อห้าม 1. ห้ามตาย ห้ามกดกลับหน้าเมนูเกม และห้ามเน็ตหลุดเป็นอันขาด รวมถึงการกดออกเกมแบบกระทันหันก็ด้วย 2. เนื้อที่กินได้จะต้องเป็นเนื้อของผู้เล่นเท่านั้น ห้ามกินเนื้อตาม map แบบนี้และก็แบบนี้ ส่วนพืชจะต้องเป็นต้นเบอร์รี่ ต้นผลไม้ และฝักสาหร่ายทะเล นอกเหนือจากนั้นคือไม่มีสิทธิ์ 3. ไม่อนุญาตให้กดใช้โทเค็นใดๆทั้งสิ้น หากทำไม่ได้ดังสิ่งที่กล่าวมา คือเริ่มใหม่อย่างเดียว เรามา hardcore survival ไม่ได้มาทำตัวเป็นเด็กแบเบาะไป เริ่มกันได้ ในช่วงก่อนเริ่มเล่นเกม ผมก็ได้เลือก magnacetus ให้เป็นเพศเมีย เพื่อหวังจะใช้ความสามารถเฉพาะทาง แต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ใช้หรอกนะ ผมลืม ต่อด้วยตุ๊กตาที่ผมจะใช้ก็จะเป็นวอย2ชิ้นไปเลย เพิ่ม damage อีก 15%แต่ความไวในการเคลื่อนที่ก็จะถูกลดลง 5%แทน เข้าสู่ในช่วงวันเตรียมการ ผมก็เกิดณบริเวณ Grassy Shoal หรือแถบๆมุมขวาล่างของ map ก่อนอื่นก็กลิ้งโคลนทิปก่อน การกลิ้งโคลนแบบนี้เราจะได้รับ buff ลบกลิ่นตัว 60 stack ก็คงน่าจะราวๆประมาณสัก 3 นาที จากนั้นผมก็มุ่งตรงมาแถวๆกลางมหาสมุทร Coral Reef อยู่ลึกลงไปอีกหน่อย ผมก็ได้เจอกับเหยื่อตัวแรกของผม เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรากัดครับ ตามเหยื่อ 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 เหยื่อขึ้นไปด้านบนไวเกิน ความไวของอีกฝ่ายนั้นเยอะกว่าผมมากๆ บอกตรงๆว่าผมถอดใจไปแล้ว แต่ในระหว่างที่กำลังจะยอมแพ้ ตำแหน่งพิกัดของอีกฝ่ายมันดันอยู่ในแผนที่ของผมอะสิ ผมมองไม่เห็นเหยื่อ อ๋อนี่ไง เจอแล้ว ไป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  เรียบร้อยได้มา1ศพเหยื่อตัวแรกได้มาเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ก็รีบโซยเนื้อของมันทันที เพราะการที่เราได้กินเนื้อของสิ่งมีชีวิต มันจะทำให้เราได้รับ buff โตไวขึ้นอีก 50% พร้อมของแถมก็คือการหิวช้าลงไปอีก เข้าสู่วันที่ 1 เป้าหมายของผมในตอนนี้ก็คือการทำค่าเฉลี่ยในการสังหารผู้เล่นให้ได้ 3 ตัวต่อวัน แต่มันมีอยู่ 2 ประเด็นหลักๆ ที่มันยากเกินไปสำหรับผมในตอนนี้ คือ 1 ผมยังเด็กเกินไป และ 2 เหยื่ออยู่ที่ไหน ผมไปเช็คตรงแถวๆทะเลทรายก็เจออยู่หรอกครับ แต่ว่าความ strong ของผมมันไม่ถึงอ่ะสำลายในวันนี้สภาพอากาศก็เข้าสู่สถานะ blue moon ซึ่งหลักๆ มันจะทำให้สิ่งมีชีวิตทุกตัวใน map ตีเบาลงไปอีก 50% ใช่แล้วครับ เลิกหวังไปได้เลยว่าจะล่าเหยื่อในสภาพแบบนี้ได้ ถึงแม้ในช่วงที่ไปแย่งเนื้อคนอื่นในตอนที่อยู่ภายหลอก blue moon จะหายไปพอดี แต่การต่อสู้นี้มันช่างเอาเปรียบผมเหลือเกินกับคู่ต่อสู้ที่เป็น magnacetus สิ่งมีชีวิต tier 4วัยเด็กการต่อสู้นี้มันก็คงจะง่ายสำหรับผมแหละ ถ้าอีกฝ่ายเขาไม่ใช้โทเค็นในการเจริญเติบโต ผมบอกเลยนะว่าตอนนั้นคันไม้คันมือสุดๆ อยากจะกดโทเค็นสวนกลับไปจริงๆ แต่ก็ต้องข่มใจไว้ เพราะเรายึดถือ Hardcore Survival Mode ในตอนกลางคืนนี้ผมเดินทางมายังที่ Central Rock Face ผมก็เจอไอ้ก้างแห้งในสภาพที่หนีคนอื่นอยู่หมั่นไส้ก็ขอสักป้าบสองป้าบหน่อยละกัน และในคืนนี้ผมก็ได้เข้าสู่วัยรุ่นเป็นที่เรียบร้อย แล้วเหยื่อตูอยู่ไหน เข้าสู่วันที่ 2 ผมก็หาแหล่งเกยตื้น เพื่อกลิ้งโคลนทิพย์เอา buff ลบกลิ่นตัว ใช้ประตู warp เดินทางไปยังที่เมซาก็ไม่เจอใครอะ่ะ ผมกลับมาที่บริเวณ Coral Reef ใจกลางมหาสมุทรอีกเช่นเคย ก็ได้เจอกับเหยื่อเข้าล่ะครับ แต่ถ้าผมไล่มันทันก็ดีอะสิ ในระหว่างที่ผมกำลังกลิ้งโคลนทิพย์อยู่นั้น ก็ดันไปเห็นเด็ก <coughs> เหยื่ออยู่บริเวณแถวแถวเกาะภูเขาไฟ ผมใช้ล่องทางเข้าไปยังแหล่งบ่อน้ำหลังจากนั้นก็ใช้ท่ากดเกี้ยวรอ เอาล่ะ ได้เวลาเพิ่มยอดคิวแล้ว ครับ พุ่งไม่ได้ โอ้ น่าเสียดายอ่ะ การจะจับปลาสองมือนั้นมันยากเกินไปสำหรับผมในตอนนี้จริงๆ ส่วนในคืนนี้ผมก็โตจนเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถขยายร่างได้ เพราะบริเวณนี้มันแคบเกินไป ระหว่างที่กำลังว่ายน้ำเล่นอยู่นั้น ผมก็ได้เจอกับการต่อสู้ที่ครั้งนี้เรียกได้ว่าต้องใช้ไหวพริบในด้านน้ำหนักและ hitbox เป็นอย่างมาก ครับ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 อุ้ยเกือบตาย ถ้าตีกันตรงๆผมน่าจะแตกขอพักรักษาตัวหน่อยก่อนและยอดคิวที่4ก็ตามมา ฆ่าครับ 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 ได้แล้วครับ ได้มาอีกหนึ่งคิว
มาในเช้าวันที่ 3 ก็ต่ออีกคิวหน่อยไหม
โอ้ ได้มาอีกหนึ่งคิว
ผมกินเนื้อที่ได้มาในเช้าวันนี้ และก็ไปกิ้งโคลนทิพย์บริเวณเกาะภูเขาไฟ กลับไปยังที่บริเวณพายหลอกอีกรอบเพราะผู้เล่นแถวนั้นมีเยอะดี คงเพราะน่าจะเป็นเขต Migration Region ด้วยนั่นแหละ และก็คิดไม่ผิดจริงๆครับ คิวที่ 6 ก็ได้มา
เรียบร้อยเรียบร้อยได้อีกหนึ่งคิว
ต่อด้วยคิวที่ 7
เอ้ย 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 เรียบร้อยได้อีกหนึ่งคิว
คิวที่ 8 ยังมีอีกไหม
เอ้ย เอ้ย โอ้โห อีกนิดเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยังมีตัวโง่ยืนกินน้ำอยู่
เอ้ย เอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งคิว
ตอนนี้ผมต้องถอยไปก่อน พอไปไล่ตบเขาเยอะเกินไปแหละ มาแถวแถวกลางมหาสมุทรก็ดันเจอเหยื่อแบบนี่มันส่งตรงมาให้ผมเลยนี่หว่า
เฮ้ย เบลโมรา เอ้ย เอา เอาทำไม ผมพลาดเหยื่อ เอ้ย <laughs> ได้เฉยตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมกัดไม่โดน
คิวที่ 9 ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย และในระหว่างที่ดมกลิ่นไป ผมว่าคิวที่ 10 ก็คงต้องถามหา
โอ้ยน้ำตื้น ไอ้เวนเอ้ยโต ตายน้ำตื้นพระเจ้าจอร์จครับผม
ตัวละครตายน้ำตื้นจะจัด ในอนาคตคุณจะเห็นผมหัวร้อนเพราะอะไรแบบนี้อีกแน่นอน แต่ไม่ไกลจากตรงนี้ ผมก็ได้เหยื่อมาเพิ่มนะ
เอ้ย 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 ครับคาบมันขึ้นมากินบนบกคาบมันขึ้นมากินบนบก เอ้ย เรียบร้อย
ซึ่งตอนนี้ผมก็ดีใจอยู่หรอก แต่ก็ปนแปลกใจไปด้วยแหละ เพราะเหยื่อที่โดนผมลากไปกินซะส่วนใหญ่ ไม่ประมาทก็ขาตายสุดๆ แบบเนี้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โหเกิน กดออกเกม ผมก็อดได้ยอดคิวสิ เกมมึงปรับด่วนเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะมึงต้องรับเคราะห์ไปแทน
เอ้ย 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 โอ้ยเกือบตาย
เกือบตาย อีกฝ่ายมันสตรองขนาดนั้นเลยเหรอวะ คิวที่ 12 ณ บริเวณสาหร่ายทะเลลึก และคิวที่ 13 คิวสุดท้ายของวันนี้
โอ้ย โอ้ย ฆ่ามาอีกหนึ่งศพ เออ ผมคาบเนื้อระหว่างสู้ โอ้ย มองไม่เห็น โอ้ย
เข้าสู่วันที่ 4 ผมมานอนพักฟื้นตัว ก็เพราะศึกมันเพิ่งจบไปหมาดๆตะกี้นี่เอง แต่ว่าตอนนี้ผมก็ดีใจสุดๆ เพราะผมทำยอดได้เกินค่าเฉลี่ยมาแล้ว แล้วก็มากดเป็น Young Elder เข้าสู่ช่วงวัยอายุ 101 ปี ความแข็งแกร่งในวัยนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เรื่อง stamina ก็ต้องทำใจรอไว้เลย กะว่าจะมากลิ้งโคลนทิปซะหน่อย
เฮ้ย
แต่ว่าก็ได้ยอด
ด้านหน้าผม
kill มาเพิ่มเฉยเลย
เออ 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 เรียบร้อยครับ
ตัวที่ 2 ก็ตามกันมาติดๆ
ทำไม
ผมที่อยู่เฉยๆก็ได้ยอดที่ 3 ของวันนี้ นี่แหละสาเหตุที่ผมชอบเด็กแน่นอนครับเหยื่อตัวใหญ่มันก็มีโอปาเลเจียน
กูบาปไหมถ้ากูจะล่าโอป้า
สิ่งมีชีวิต tier 5 ขนาดใหญ่ที่เป็นสาย healer หรือพ่อพระแห่งท้องทะเล ผมที่ทำบาปมาเยอะก็เลยกะว่าจะไปขอคำปรึกษาจากท่าน
ไปไหน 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 เราคาบโอป้าไปแล้ว โอป้า เราลากโอป้าลงน้ำครับ คือมันช้ามากเลย
ท่านไม่ตอบคำถาม แล้วแบบนี้ตัวกับผมจะทำบุญขึ้นได้ยังไง ยอดที่ 4 ของวันนี้ก็อยู่ใต้ทะเลลึกหน่อย
เอากลับไปได้ เอากลับไปได้ โอ้โห แล้วนี่คือการคาบเหยื่อที่แย่สุด อ๋อ เออ
มีแถมให้อีกตัวด้วยนะ
เอ้ย เอ้ย <laughs> อยู่ดีๆก็มีตัวละครว่ายมา
ผมคิดว่าวันนี้เราได้ยอดมาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคสุดๆแล้ว แต่ผู้เล่นสายไล่ตอกเด็กแบบผม มีหรือฟ้าจะไม่ประทานพรให้
ทากาโมระตัวเด็ก ปื้มเรียบร้อย เรียบร้อย
เข้าสู่วันที่ 5 มาในเช้าวันนี้ผมก็เห็นไททันตัวหนึ่งกำลังโดนเซิงอยู่แถวๆพายหลอก และแถวนั้นก็ดูทรงคงจะมีผู้เล่นเยอะซะด้วย แน่นอนอยู่แล้ว ผมก็กลับมาที่พายหลอกอีกเช่นเคย พร้อมใช้ท่าโกดเกี้ยว หลังจากนั้นก็ขับเคลื่อนตัวเองด้วยยอดคิว
เออ เออ เอา เออ ไอ้ตั๊กแตน เออ ตั๊กแตนของผม ผมขอตั๊กแตน ผมได้ตั๊กแตนมาแล้ว
พวก Warden ที่มันไล่ตืบผมตะกี้ <laughs> ถ้าตราบใดที่ผมไม่ไปยุ่งกับพวกมัน ไอ้ damage กระจิตกระจ้อยของพวกนั้น มันก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เพราะเหล่า Warden ทั้งหลายแหละจะสร้างสันตโลวิบัติได้ ก็ต่อเมื่อเลือดมันลดลงไปได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ได้ยอด kill มาเพิ่มอีกหนึ่งเฉยเลยอะนะ ก็ดีไปวันนี้ผมได้ย้ายออกมาจากพายหรอก เพราะแถวนั้นมันอันตราย นานๆทีค่อยแวะไปเยี่ยมเยือนบ้าง ผมเลยกะว่าจะมาหายอด kill ที่บ่อน้ำเกาะภูเขาไฟ แต่ว่าไอตัวปลาดุกยักษ์มันดันอ้วนเกินเฮ้ย
ตัวบิน ไม่ถึง โอ้โห อีกนิดเดียว ผมก็จะได้ฉากเท่ๆเข้ามาเก็บไว้แล้ว มึงจะอ้วนเกินไปไหม ไอ้ตายน้ำตื้นคุง และเหมือนคืนนี้เขต Migration Region จะย้ายมาอยู่แถวๆโซนสาหร่ายทะเลลึก คงจะหายอด kill เพิ่มจากพายหลอกไม่ได้แล้วล่ะครับ เข้าสู่วันที่ 6 ผมเข้ามาอยู่กลางบ่อน้ำของ Central Rock Face และก็ได้พบกับแพนเทเจอร์สิ่งมีชีวิตตัวบิน tier 5ไซส์เล็กไม่รอช้าครับ ได้ buff โกรธเกี้ยวเมื่อไหร่พุ่งสวบทันที บิน ยังเขินเลยนะครับ คือในคลิปนี้ผมโคตรเขินเลยนะช็อตเนี้ย ผมเริ่มไม่ชอบไอ้ตายน้ำตื้นตัวนี้สุดๆแล้วอ่ะ ผมกลับมายังที่สาหร่ายทะเลลึกที่เป็นเขต Migration Region ณ ปัจจุบัน และแน่นอนว่ายอด kill ของวันนี้ก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับ ก่อนอื่นก็เด็กหน่อยก่อน ตามด้วยปลากระเบนขึ้นอืดสีม่วง
สวยไหม เอ้ย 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 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อย่าออกเกม 12 13 14 คืออีกฝ่ายไม่มี damage เลยนะ 15 16 17
อึดเอาเรื่องแฮไอหมอนี่ และ kill ที่ 3 จากซอกหลืบ อันนี้ผมดันดมกลิ่นไปเจอนะ แต่ว่าที่ที่เดียวเนี่ยเล่นล่อไปได้ 3 kill สุดยอดจริงๆ และ kill ที่ 4 ของวันนี้จะตามมาไหม
เรียบร้อยไหมจังหวะนี้
Miss.
อ๊บ
Miss.
อ๊บ
Miss.
อ๊บ
อุ๊ย เราไปโชว์พุงให้เขาเห็นเขินแน่ขออีกรอบ ขออีกรอบ
เฮลเลียนว้า <laughs> มึงโดนอะไรเนี่ย มันทำไมมันเกยตื้นง่ายจังวะ โอ้ยไอคนที่ชอบเล่นมันชอบเล่นไปได้ยังไงวะ
อย่างน้อยผมก็ขอแก้เขินในการเก็บ kill ที่ 4 ไปในคืนนี้ละกัน เข้าสู่วันที่ 7 ผมรู้สึกดีมากๆ ที่ตัวเรามัน strong สุดๆ ไม่มีใครสามารถมาทำอะไรผมได้ แถมในเช้าวันนี้ ผมก็ดันได้เหยื่อตัวใหญ่มาเพิ่มอีกด้วยนะ
เห็นจัง เห็นจัง เอ้ามันสู้กับผมเหรอทำไมมันถึงตัดสินใจสู้กับผมโอ้วัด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 
นั้นผมก็มากลิ้งโคลนทิพย์ก่อนที่จะเข้าไปในใจกลาง Central Rock Face และก็ได้เข้าจู่โจมเหยื่อแบบฉับพลัน
คาบมันลงมา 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 คาบมัน โอ้โห มันก็ยังจะแบบมี Angel Swimmer มา โอ้โห แล้วกัดใครไม่ตาย มีแต่เกือบตายครับ
โอเค โอเค ไม่ได้เหยื่อไม่เป็นไร แต่มันก็แอบเจ็บใจจริงๆนะ คือไม่ได้มาสักตัวเลย พอผมกลับไปยังใจกลางมหาสมุทรเท่านั้นแหละครับศึกแย่งชิงตำแหน่งเจ้าน่านน้ำก็ได้บังเกิดขึ้น
เอ้ย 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 เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ย เอ้ยอ่ะเอ้ย เอ้ยอ่ะเอ้ย โอ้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 ผมติดอันนี้ โอ้โอ้โอ้ผมติดอันนี้ ผมติด เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยเดี๋ยวเราพักก่อน เราพักก่อนครับ เราไม่มีstamina มากพอที่จะไล่ล่าเขา
โอ้ยเขาพักว่ะ ไอจังหวะที่มึงพักอะมึงรู้ตัวไหม มึงกลายเป็นเนื้อแดดเดียวไปแล้วมึงกลายเป็นเนื้อแดดเดียวไปแล้ว เอ้ยอะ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  เอ้ยอะ ถึงแม้ว่าเลือดของผมมันจะลดไม่มากแต่ผมคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าว่าถ้าผมพลาดอะไรไปสักอย่างมันอาจจะถึงแก่ชีวิตของตัวผมเองได้ในคืนนี้ผมก็ได้ยอดคิวจากบ่อน้ำใน Central Rock Face แต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าคือผมไปฆ่าตัวอะไรมาเพราะว่าไอ้อ้วนเนี่ยมันสายตาอับปรีสุดๆในตอนกลางคืนผมขอบ่นหน่อยเถอะนะครับปวดตาชิบหายเลยอะและก่อนจากกันไปในคืนนี้ผมก็ขอนำเสนอปลาวาฬเกยตื้นที่บัดซบที่สุดเท่าที่ผมจะเคยเจอมาเอาแล้วเกยตื้นเอาแล้วเกยตื้นเกยตื้นอะไรอ่ะ เกยตื้นอะไรอะฮะคือไอ้อ้วนเนี่ยมันทำผมหัวร้อนสุดๆแล้วนะเข้าสู่วันที่8วันนี้ผมก็ใจเย็นลงไปบ้างไม่ต้องรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราทำสกอร์มาได้เยอะแล้วหัดปล่อยวางบ้างโอซี่ตาลิสโอซี่ตาลิส เอ้ย เอ้ยโอซี่เอ้ย เอ้ย เอ้ยอะเอ้ยอะเออออกเกม ออกเกม โอ้ยไอ้เปรตเอ้ยดูมันทำดูมันทำมันออกเกมผู้พัฒนาหัวใจเย็นใจเย็นปล่อยวางจงปล่อยวางยังมียอดคิวให้ทำอีกตั้งเยอะ กัดไม่โดน <laughs> ตามไม่ทัน ตัวที่30มันฆ่ายากจังวะโอเคคงจะไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วใช่ไหม พ่อมึงหลังจากที่ฝนกดหยุดตกผมก็ทำการออกล่าทันทีดูสินี่เหยื่อเด็กนี่นาและก็ดูสินี่ก็น่าจะเป็นเด็กอีกตัวหลังจากนั้นเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นผลกระทบที่จะทำให้ผู้เล่นที่อยู่ติดดินได้รับกระดูกหักเป็นช่วงๆแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวในน้ำมันโดดได้ยังไงผู้พัฒนาหัวแล้วก็ได้ยอดเพิ่มจาก Central Rock Face เอ้ยผมไม่รู้ผมกัดใครมา ผมไม่รู้ผมกัดใครมาแต่เขาแตกครับ <laughs> ผมไม่รู้ผมฆ่าใครมาตะกี้แต่เขาแตกเฉยเลย และก็ได้อีกตรงบริเวณที่ผมเกิดมาในวันแรกๆหลังจากนั้นผมก็ถูกอีเจียนวอร์เดนเข้าจู่โจมสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในใต้น้ำบอกตรงๆไอ้จังหวะนี้ผมโคตรกลัวกลัวขนาดที่ว่าไม่พูดอะไรเลยออกมาสักคำแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเราวอร์เดนมันจะมี damage ได้ก็ต่อเมื่อเลือดมันลดไปประมาณนึงพอมันไม่มี damage ในการล่าผมมันก็เลิกทันทีแบบเลิกหายไปเลยอะคือมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เข้าสู่วันที่9ด้วยความกลัวบวกความกังวลถ้าเกิดผมเจอมันตรงไหนผมจะหนีไปอีกฟากนึงทันทีตอนนี้ผมก็มากลิ้งโคลนทิพย์อยู่แถวๆเกาะภูเขาไฟแล้วก็เจอพวกแบบสายสะท้อน damage ที่แบบอยากจะโชว์ฟอร์มใส่ตัวใหญ่อะครับแต่ดันมาดับอนาถเพราะเหลี่ยมและประสบการณ์ของผมนั้นมีมากกว่าผมเลือกที่จะมาหลบอยู่แถวๆขอบ map ภูเขาไฟภาวนาให้ได้แต่ว่าจะไม่เจอบักอีเจียนอีกครั้งและคืนนี้ผมก็แอบมาเก็บยอดคิวบริเวณภายหลอกซอส่องดูว่าไอตัวในแผนที่เนี่ยมันคือตัวอะไรพอรู้คำตอบเท่านั้นก็จู่โจมทันที
<laughs> อะคอก อะคอก
เข้าสู่วันที่ 10 วันนี้ก็เก็บยอดคิวเด็กที่ได้จากบริเวณสันทรายเถ้าแก่น้อย จากนั้นก็ต่อด้วยการคุกโคลนที่เพิ่มเข้าไปอีก และก็ว้าประตูเข้ามายังโซนหนองน้ำออกอาละวาดให้สมกับเป็นเบอร์ 2 แห่งท้องทะเล
โอ้โหเคนดิวน้อยใหญ่เยอะมาก เอาเลย ยัด แม่เอ้ย เอ้ย ฮะ เอ้ย เอ้ย
ผมล่าได้แต่ตัวลูกอะตัวแม่นี่หนีขึ้นฝั่งอย่างไวเลย คืนของวันที่ 10 นี้ ผมก็ได้ประกาศให้รู้ว่าไอ้เบอร์ 4 อย่างเองต้องเคารพพี่ใหญ่หน่อยเว้ย
แบบนี้เสร็จโจรแบบนี้เสร็จโจร แบบนี้เสร็จโจรนะครับเสร็จโจรอุ้ยอุ้ย stamina ผมเออ เออ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อ่ะแล้วก็แถมให้อีกหนึ่งตัวก่อนจบวันนี้ไป
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ดำดำดำโว้ เรามาดูสกอร์กันครับ ฆ่าไป 42 คือต้องใช้คำว่าโชคดีด้วย คือตอนแรกผมว่าจะทำสถิติที่มันแบบเยอะกว่านี้หน่อย เยอะกว่า 30 ประมาณสัก 50 ตอนแรก แต่ก็คืออย่างที่บอกมันไม่ใช่ตัวบินนะครับ มันทำแบบนั้นไม่ได้ มันจะไปทำสกอร์ 50 เนี่ยยาก มันจะต้องเป็นช่วงอีเวนต์ของมัน อันนี้ส่วนตัวผมไอ้สกอร์ 42 เนี่ยดูใหม่เลยเนี่ยชั่วโมงการเล่น แต้มความตายชั่วโมงอะไรเนี่ยดูไปไอ้ score kill เนี่ย 42 เนี่ยต้องบอกว่าโชคดีจัดๆเลยครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ ใช้ได้เฉยเลยนะ แปลกเหมือนกันเนาะสนุกนะครับเป็นตัวละครที่แบบสำหรับผมเลยนะสนุกแต่ความสนุกของมันผมกับหงุดหงิดมากกว่าคือมันแบบเกยตื้นง่ายมากเลยอ่ะผมอยากจะทำสกอร์ 50 ก่อนหน้าที่ผมจะมาเล่นอ่ะผมลองไปลองมาก่อนแล้วผมไปลองมาก่อน 1 วันว่ามันทำอะไรได้บ้างคือไอ้ตอนลองเนี่ยคือแบบผมแทบจะฆ่าใครไม่ได้เลยเพราะไม่ใช่ว่ามันอ่อนแอนะเพราะมันไม่มีคนมาให้ฆ่าครับไอ้ตัวบินไอ้พวกตัวเดินดินอ่ะมันยังพอไปวิ่งไล่ตบคนอื่นได้แต่กับตัวในน้ำเราแทบจะต้องรอเหยื่ออย่างเดียวเราไปหาได้ครับแต่ก็ต้องรอจังหวะก็สำหรับ 10 วันช่วงนี้ก็ใช้ได้ก็ยังพอใช้ได้ติดปัญหาก็หงุดหงิดแต่ก็สนุกดีส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็รอรับชมได้ครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
ก็คนมันเก่งอะครับ คนมันเก่งอะครับ ไม่มีฉากไหนเกือบตายหรอก